เขมรอกแตกคุณผู้ชมครวญหนักนะคะ กุนขแมร์แพ้แล้วค่ะ หลังจากค่ายหนังระดับโลกนะคะ หยิบมวยไทยฉายไปทั่วโลกค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเรียกได้ว่าคนไทยนะยืนปรบมือกันอย่างกึกก้องเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะ Paramount Picture นะคะ ได้ทำหนังเรื่อง Art of Ek Lim ค่ะ ภาพยนตร์แอคชั่นนะคะ ที่มาพร้อมกับศาสตร์มวยไทยค่ะ เข้าฉายที่ต่างประเทศ 20 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทางเพจดังหลาย ๆ เพจระดับโลกเนี่ย ก็ได้โพสต์ถึงหนังเรื่องนี้เอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นเพจ The Real of Godfather นะคะแน่นอนว่าพอเป็นหนังต่อสู้เป็นหนังที่มีมวยไทย แฟนหนังทั่วโลกก็ต่างร้องหาโทนี่จา หรือว่าจาพนมนะดาวเด่นของเราอย่างหนาแน่น อย่างเช่นคอมเมนต์ในเพจของ The Real of Godfather นะคะ ก็มีคนคอมเมนต์เอาไว้ค่ะ บอกว่าเนี่ยทำไมโทนี่จาไม่อยู่ด้วย แล้วก็มีคนมาตอบแบบติดตลกว่าโทนี่จากำลังมองหาช้างอยู่ค่ะ ต่อมาอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าไม่ดีนะ ถ้าไม่มีโทนี่จาเนี่ยท่านที่3เขาก็บอกว่าเพิ่งดูหนังแล้วก็เป็น1ใน 10 หนังโปรดของฉันเลยในตอนนี้ การแสดงดีมาก เพราะตอนจบเนี่ยก็ยอดเยี่ยมเลย ขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้เวลาสำหรับผลงานชิ้นเอกภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมนี้นะคะ แล้วเรื่องนี้คุณผู้ชมซึ่งพี่แอนนาที่เป็นหัวหอกกลุ่ม AWCC ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้เช่นเดียวกันค่ะ พร้อมกับเล่าเรื่องเขมรที่น่าสนใจเอาไว้นะ บอกว่างานนี้เนี่ยเขมรมีกระอักแน่นอน เพราะว่าโคบมวยไทยไปตั้งชื่อใหม่ว่าโบกาตอกุนขแมร์ฝากทางพี่จีนเขาช่วยโปรโมทก็แล้ว จัดการแข่งขันในอาเซียนก็แล้ว แล้วยังมีการยกเว้นประเทศไทยนะทำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็ไม่มีท่าทีว่าโลกจะสนใจ สารพัดจะโกหกออกสื่อ อ้างว่ามีมาแต่สมัยอังกอร์ให้เก่ากว่ามวยไทย ยกคำว่าหมัดเท้าเข่าศอกไปเขียนลงในบทความ สร้างศิลปะประจำชาตินะคะตามหลัก 5F ด้วยการแสดงขยันผลิตคลิปเผยแพร่ตามแบบท่าตามแม่ไม้มวยไทยคุณผู้ชม แทบจะทุกท่า แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องแต่งกายคล้ายมวยโบราณมวยคาดเชือกของไทยต่างหาก ตอนแรกเนี่ยเขามีการใช้ผ้าขาวม้าคาดหัวนะ หลังๆเริ่มใช้มงคลแล้วนะ ไม่รู้มายังไงเหมือนกันคุณผู้ชม และไอ้คำว่าศาสตร์แห่งอาวุธทั้ง 8 นะคะ จะพบได้ในบทความเรื่องมวยไทย ซึ่งคนทั้งโลกเนี่ยรู้จักในฐานะคุณลักษณะมวยยืนที่ใช้หมัดเท้าเข่าศอกอย่างละ2นั่นเองค่ะ และในการจู่โจมและการตั้งรับนะคะ แต่กระนั้นคุณผู้ชมบางเว็บไซต์ของเขมรนะคะ ก็ยังมีการนำคำว่า Art of Ek Lim เนี่ยไปเขียนในบทความตามไทยด้วยค่ะ ทั้งที่แต่เดิมโบกาตอเนี่ยมีลักษณะอย่างเลสลิงนะคะ หรือว่าเป็นมวยปล้ำ ส่วนกุนขแมร์ก็ไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชม เพิ่งเปลี่ยนชื่อค่ะมาจากประดานเสรีนะคะ แถมไม่มีกติกาการแข่งขันเป็นของตัวเอง เล่นขโมยกติกามวยไทยไปทั้งดุ้นเลยค่ะ ไปใช้ทั้งเล่มเลย และการที่ Art of Ek Lim เนี่ยได้ไปปรากฏเป็นชื่อภาพยนตร์แบบเต็มๆ บวกกับสื่อถึงประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นมวยไทยแบบตรงๆในครั้งนี้ ถ้าเขมรไม่กระอักอย่างน้อยก็ต้องมีหน้าชากันบ้างละค่ะ